ป้าต้องมาช่วยผมถอนพริกก่อน
โอ้ยกูไม่ไหวเลยปวดหลังมากเนาะ
เอาจะแดกได้แต่มาทำงานยังทำไม่ได้
อ่ะไม่แดกแล้วไม่แดกแล้ว เดี๋ยว
ไม่ได้วันนี้ต้องถอนพริกแปลงนี้ให้เสร็จก่อน
มึงอย่ามาใช้กูนะไอ้ควาย
ถ้าถอน
เดี๋ยวคนก็จะแอบยิงมึง
ถ้าถอนไม่เสร็จวันนี้ไม่ต้องแดกข้าว
ไม่แดกกันอะ
ไม่ต้องยกมือไว้
นี่แหละเดี๋ยวคน
ไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่
เดี๋ยวคนจะมาแอบยิง
อ่ะช่วยนี่จับสองอันช่วยกันดึง
โอ้ย
ดึงดึงช่วยดึงหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่ง ป้าแรงๆสิ
โอ้โห ไอ้ควาย
ป้าแล้วมันจะเสร็จไหม
นี่มันดึงไม่ได้เลยมันมันนั่นมากเลย
เร็วเร็วช่วยกันดึงหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอ้ย อืม
หนึ่ง
โหมันลึกเลยพี่
ป้าด่าถ้าป้าช่วยถอนมันเสร็จไปนานแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
เป็นอะไร ฮะ
มือเราขาดตรงนี้เนี่ย
ไหนมือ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 เป็นอะไรมือเป็นอะไรไหนมือมือเป็นอะไรหนูไหนมือเป็นอะไรหน่อย มือเป็นอะไร
จะสับหน้า
มือเป็นอะไร
จะบอกพี่นกได้อีกยิงมึงเลย
มือเป็นอะไรไหนแบมือดิ
เนี่ยเนี่ย
มือแบมือดิ ไหนไม่เห็นเป็นอะไรเลยไม่เห็นเป็นอะไรเลยเนี่ย